คุณปลดล็อกโช้คยัง ปลดล็อกโช้คยัง
ยัง
อ่าอีกทีอีกที อ่าเข้าเลย
จักรยานคันมันใหญ่แล้วแม่งปั่นไปได้เลยอ่ะ อ๋ออ๋อ อ๋อ
<laughs> ไป เก็บ โอเค เยี่ยมมาก
ยอดสุดยอด
ยกเอง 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 โอเค ออกมาเลย
นี่ออกมาให้เนี่ยพวกนี้ เจ็บไหม อีกรอบไหม แก้ตัว ไม่เอาเลย
อ่ะเดี๋ยวจะสอนเทคนิคให้ทีนี้ เมื่อกี้หนูนั่งขี่มันไม่ได้ไง โอเค เดี๋ยวสอนให้ใหม่